เด็กๆ หันของขวัญก่อ มี 100 กล่อง วันนี้เด็กๆ จะมีครบ 100 คนก่อเนาะ อยากหื้อเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ ก็น่าจะก่ำลังมาเนาะ ก่ำลังเดินทาง
เอาไปกินให้หมดก่อนแล้วจะไม่ทิ้ง
แล้วก็อันเด็กๆ กิ๋นหมดขวดแล้วก็บ่ได้เอาขวดขว้างเน่อ เพราะตี้เฮามีตู้น้ำเย็นเสียบไว้ตังบนปู้นละ ถ้าหมดแล้วเฮาก็เอาน้ำเย็นไปกรอกเอา แต่ประมาณ 10 โมงป๋ายนี่น่าจะแล้วเนาะ เพราะว่ามันอากาศมันฮ้อน เฮาจะพยายามหื้อเสร็จเนาะ แต่ถ้าเด็กๆ เรียบร้อยนะ เด็กๆ ตั้งใจ๋ฟัง มันก็จะเสร็จไว แต่ถ้าเด็กๆ เสียงดัง คุณครูก็จะหยุดเล่า จะหยุดเล่า เพราะเวลาเฮามีคนอู้ก็ต้องมีคนฟัง ถ้าเฮาอู้แล้วก็บ่มีคนฟัง เฮาก็บ่อู้เนาะ นั่นเฮาจะอู้เมื่อเด็กๆ ฟังนะเจ้า โอเค ฟังไปตวย ถ้าหิวน้ำคอแห้งก็จิบไปตวยได้นะเจ้า แต่จะบ่อู้กั๋นเนาะ หื้อตั้งใจ๋ฟัง นี่เป๋นจุดประสงค์ของก๋านมอบของขวัญ แต่ตี้จริงแล้วของขวัญนี่เปิ้นหื้อมอบตั้งแต่คริสต์มาสละ แต่ว่ามันข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มันก็เลยมาไก๋ ใจ๊เวลาเมินหลายเดือนนะเจ้า กว่าจะมาเถิงประเทศไทยนะเจ้า เปิ้นก็รายงานมาตลอดแล้วเจ้า ต๋อนนี้ก่ำลังมาเถิงตั๊ดหั้น ก่ำลังมาเถิงตั๊ดนี้ มาเถิงกรุงเทพฯ มาจากกรุงเทพฯเสร็จแล้วก็ไปเจียงฮาย ไปเจียงฮายเสร็จแล้วก็ไปฮับตี้เจียงฮายเอามาไว้พะเยา แล้วเสร็จแล้วก็ไปฮับตี้พะเยาก็เอามาไว้ตี้โบสถ์เฮานะเจ้า แล้วก็ไปแต่ละภาคนะเจ้า มันบ่ได้มีแต่ ไปทั่วประเทศไทยตวยนะเจ้า ของขวัญนี่เป๋นมาจากต่างประเทศเนาะ แล้วก็เปิ้นไปตังภาคอีสาน ภาคอีสานเปิ้นได้ก่อน เปิ้นก็มอบไปก่อนละ ของเฮาเจียงฮายได้เมื่อลูน ก็เลยมีเวลาได้เยียะ ตี้จริงแล้วอยากจะไปเยียะตี้โรงเรียน แต่ว่ามันบ่ตันเนาะ อาจ๋ารย์เปิ้นไปติดประชุมเจียงใหม่นะเจ้า ตลอดปี๋ผ่านมานี่ก็คือบ่ได้มีโอกาสได้ไปทำตี้โรงเรียน ถ้าไปตี้โรงเรียนก็จะง่ายแหมหน้อยนึ่ง ละอ่อนก็มีครบมีพร้อมนะเจ้า แต่ว่าเฮาบ่สามารถไปตี้โรงเรียนได้ในปี๋นี้ ก็เลยมาจัดตี้โบสถ์นี้เนาะ พอดีว่าอาคาร ศาลา หลังคาตั๊ดนี้เฮาก็มีใหญ่ปอตี้จะรองรับเด็กๆ ได้ รองรับผู้ปกครองได้นะเจ้า เด็กๆ พร้อมหรือยังเจ้า พร้อมละ เอาละ เด็กๆ เกยได้ฮับของขวัญ แม่นก่อ แล้วก็เด็กๆ ก็เกยมีของขวัญตี้ว่าได้แล้วเป๋นของขวัญตี้เฮาชอบขนาด เป๋นของขวัญตี้เฮาปอใจ๋ แม่นก่อ แล้วเฮาก็ฮู้ว่าของขวัญนั้นมันก็มีค่าสำหรับเฮา ทำหื้อเฮามีความสุขแม่นก่อ มีก่อ เกยมีคน มีป้อ มีแม่ มีญาติปี้น้องเอาของขวัญมาหื้อเฮา หรือเปื้อนตี้ฮักเฮา เอาของขวัญมาหื้อเฮา แล้วเฮาก็ดีใจ๋ แล้วเฮาก็มีความสุข แม่นก่อ เออ นั่นแหละ แล้วมีความสุข แต่ว่ามันก็เป๋นความสุขบึดเดียวบ่ดาย เออ ต๋อนตี้ได้ฮับใหม่ๆ ดีใจ๋ขนาด ได้ฮับเสร็จแล้ววันพูกก็บ่ดีใจ๋ละ แถมบ่ปอเอาไปขว้างแหมต่างหากนี่เนาะ เกยมีจาอี้ก่อ บ่มีเนาะ เออ เฮา เปิ้นหื้อของขวัญมาแล้วเฮาก็เก็บไว้ แม่นก่อ ฮักษาไว้นะเจ้า เอาละ วันนี้คุณครูก็จะมีเรื่องตี้จะมาเล่าหื้อเด็กๆ ฟังว่า เป๋นของขวัญนะ เป๋นของขวัญสำหรับเฮานะเจ้า เริ่มแรกนะเจ้า เริ่มแรก เด็กๆ หันอะหยังเจ้าในภาพนี้ อันนี้เป๋นภาพอะหยังเจ้า เป๋นภาพอาทิตย์ เริ่มแรกพระเจ้าได้เริ่มสร้างโลกนะเจ้า พระเจ้าก็ได้สร้างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว พระเจ้าบอกหื้อดวงอาทิตย์เนี่ยส่องแสงในต๋อนก๋างวัน แล้วก็ดวงจันทร์ ดวงดาวส่องแสงในต๋อนก๋างคืน หันก่อ พระเจ้าเป๋นผู้ตี้เก่งขนาด พระเจ้าวางแผนในก๋านเริ่มสร้างแผ่นดิน แล้วแถมบ่ปอพระเจ้าก็ได้สร้างน้ำ แล้วก็พระเจ้าก็ได้สร้างท้องฟ้า แล้วก็น้ำนะเจ้า แต่ตี้จริงแล้ววันตี้ 3 พระเจ้าทรงสร้างต้นไม้เนาะ พระเจ้าเอาน้ำไปเปาะกั๋นเป๋นทะเล เอาขี้ดินไปเปาะกั๋นเป๋นภูเขา แล้วพระเจ้าก็บอกหื้อภูเขานั้นว่าจึงมีต้นไม้ มีพืชผัก มีดอกไม้ตี้สวยงามนะเจ้า แล้วพระเจ้าก็สร้างสัตว์ตี้มีปีกสามารถบินได้ และพระเจ้า แล้วเด็กๆ หันอะหยังพ่องในนี้ ในภาพนี้ลูก หันป๋า แล้วก็หันอะหยังแหม อ๋อ มีเต่า พระเจ้าได้สร้างสัตว์ตี้อาศัยอยู่ในน้ำนะเจ้า สัตว์ตี้อยู่ในน้ำ กุ้ง หอย ปู ปลา นะเจ้า เต่าก็มีนะเจ้า เต่าทะเล เต่าน้ำเนาะ แล้วก็สัตว์ตี้มีปีกบินได้ก็มีเยอะแยะมากมายนะเจ้า แล้วพระเจ้าก็ได้สร้างสวนสวนนึ่ง มีจื้อว่าสวนเอเดน สวนเอเดนเป๋นสวนตี้สวยงามขนาด โอ้ ก็สิไปก็อยากไปเนาะ อ่านบ่ได้ก็อยากจะไปสวนเอเดน สวนเอเดนพระเจ้าทรงหื้อสวนเอเดนนั้นมีพืชผักผลไม้ แล้วก็มีสัตว์ต่างๆ เด็กๆ หันอะหยังพ่องในนี้ มีเสือ มีจ๊างตวยเนาะ มียีราฟตวย ยีราฟคอมันสั้นแม่นก่อลูก เออ คอมันยาวเนาะ มันก็กิ๋นใบไม้เป๋นอาหาร พระเจ้าได้สร้างสวนเอเดน แล้วพระเจ้าได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งสุดท้ายพระเจ้าก็สร้างใผ เด็กๆ หันก่อ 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 เออ สร้างมนุษย์เนาะ สร้างคน มนุษย์กู้แรกของโลกเฮาก็คือป้อจายคนนี้มีจื้อว่าอาดัม แล้วครั้งแรกพระเจ้าก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาคนเดียวก่อน จื้อว่าอาดัม เป๋นป้อจาย เล่นอยู่ในสวนเอเดน สามารถอู้กับสัตว์ทั้งหลายได้ ในต๋อนนั้นสัตว์ทั้งหลายก็อู้ภาษาคนได้ อู้กับอาดัมได้ แต่อาดัมก็ฮู้สึก โอ้ บ่ม่วนละ ง่อมเนาะ มันต้องมีคนอย่างเดียวกั๋น มนุษย์อย่างเดียวกั๋น พระเจ้าก็เลยสร้างแม่ญิงขึ้นมาแหมคนนึ่ง แม่ญิงคนนี้ก็จื้อว่าเอวา มีในนี้มีใผจื้อเอวาพ่อง มีก่อ บ่มีเนาะ แต่บ้านมอบรักปุ้นมีละอ่อนคนนึ่งจื้อว่าเอวา พระเจ้าก็สร้างมนุษย์คู่แรกก็คืออาดัมกับเอวา หื้ออยู่ในสวนเอเดนอย่างมีความสุข เด็กๆ ฮู้ก่อ แล้วมนุษย์กู้แรกเนี่ย สองคนเนี่ย บ่เจื้อฟังพระเจ้า บ่เจื้อฟังพระเจ้าเพราะอะหยัง พระเจ้าบอกว่า ผลไม้ในสวนนี้กิ๋นได้หมดเลย ในสวนเอเดนนี่กิ๋นได้หมดกู้ต้น แต่ยกเว้นอยู่ต้นเดียวเน่อ อยู่ตี้ก๋างสวนหั้นน่ะ บ่หื้อกิ๋น แล้วมนุษย์กู้แรกสองคนนั้น เอวาก็บ่เจื้อฟังพระเจ้า งูก็จุว่า โอ้ ต้นไม้ต้นนั้นกิ๋นแล้วจะต๋าสว่าง กิ๋นแล้วจะมีชีวิตตี้เป๋นอมตะ บ่ต๋าย นะเจ้า เอวาก็เจื้อฟังงู ก็เอาผลไม้นั้นมากิ๋น แต่บ่ปอก็เอาส่งหื้ออาดัมกิ๋นตวย นั่นความบาปก็เลยเข้ามาในโลกนี้ เพราะว่ามนุษย์สองคนนี้ ความบาปคืออะหยัง เด็กๆ ฮู้ก่อ ความบาปคืออะหยังเจ้า ความบาปคือ เด็กๆ เอามือจี้ไปตี้สมองนี่นะ หัวเนี่ย ความคิด เอาว่าตวย ความคิด กำอู้ ก๋านกระทำ อันนี้แหละ ตี้มันบ่ดี ตี้มันต่อต้าน ตี้มันบ่เป๋นตี้พอพระทัยของพระเจ้า เอาใหม่ ความคิด กำอู้ ก๋านกระทำตี้บ่ดี อันนั้นคือความบาป แล้วถามว่าใผเกยกึ๊ดบ่ดีพ่อง ใผเกยกึ๊ดในใจ๋ว่า หันยางลบของเปื้อนอยู่ในกระเป๋าหั้นเนี่ย งามขนาด เป๋นยางลบก้อนใหม่ เฮาอยากจะได้ เกยกึ๊ดก่อ เฮาอยากจะได้เป๋นของตั๋วของเฮา และเปื้อนบ่อยู่ เฮาก็เลยแอบไปเปิดกระเป๋าของเปื้อน แล้วก็หยิบยางลบของเปื้อนออกมา โดยตี้บ่ได้บอกเจ้าของ เกยมีก่อ เมื่อเฮากึ๊ดและเฮาก็ทำ อันนั้นก็คือความบาป สิ่งตี้บ่ดีก็คือความบาปเนาะ เอาละ เมื่อมนุษย์สองคนกู้แรกนั่นน่ะ อาดัมกับเอวาได้ทำบาป บ่เจื้อฟังพระเจ้า ก็เลยได้ถูกตัดขาด แล้วหมู่เฮาก็เหมือนกั๋น หมู่เฮาก็เป๋นมนุษย์คนนึ่งตี้พระเจ้าสร้าง พระเจ้าสร้างเด็กๆ พระเจ้าสร้างคุณป้อคุณแม่ และพระเจ้าก็สร้างคุณครู แล้วก็ทุกๆ คนนะ แล้วเฮาก็มีเจื้อสายความบาป ความบาปนั้นมันมาตวยเฮา ป้อแม่บ่ได้สั่ง บ่ได้สอนว่าหื้อเด็กๆ ทำบาป หื้อเด็กๆ ไปลักขโมย หื้อเด็กๆ โกหก หื้อเด็กๆ ไปทำสิ่งตี้บ่ดี ป้อแม่สอนเด็กๆ ว่าจะไปเยียะจาอั้นเน่อ จะไปเยียะจาอี้เน่อ ตี้มันบ่ดี เด็กๆ ฟังแม่นก่อ แต่เด็กๆ เยียะได้ก่อ บางครั้งเด็กๆ เยียะบ่ได้ ก็ยังไปลักของคนอื่น ก็ยังอู้บ่ม่วน อู้กำหยาบคาย แล้วก็ไปตี๋เปื้อน ชกต่อยเปื้อน อันนี้ก็เป๋นความบาปตี้เฮาฮับมาตั้งแต่มนุษย์กู้แรก ก็เลยทำหื้อเด็กๆ ฮู้ก่อ เมื่อเฮาทำบาปแล้วเป๋นจาใด เมื่อเฮาทำบาปแล้วก็บ่มีใผอยากจะเล่นกับเฮาแม่นก่อ บ่มีใผ เมื่อเฮาไปลักของคนอื่น หรือไปแย่งของคนอื่น ทำหื้อคนอื่นเสียใจ๋ ก็เป๋นความบาป เมื่อเฮาไปเยาะเย้ยคนอื่น เมื่อเฮาไปด่าคนอื่น เมื่อเฮาอู้บ่ดีกับคนอื่น ทำหื้อคนอื่นเสียใจ๋ อันนี้ก็เป๋นความบาปนะเจ้า นั้นเฮาก็ได้ฮับเจื้อความบาปมาจากมนุษย์กู้แรก ก็เลยทำหื้อเฮาต้องตัดขาดจากพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังฮักมนุษย์ทุกคน พระเจ้าอยากจะหื้อทุกคน มนุษย์ทุกคนกลับคืนดี พระเจ้าก็ได้ส่งพระเยซูเข้ามาในโลกนี้เนาะ ใผฮู้จักพระเยซูพ่อง ยกมือขึ้น ใผฮู้จักพระเยซูพ่อง พระเยซูเป๋นใผ พระเยซูเป๋นคนดี แม่นบ่ พระเยซูเป๋นคนดี พระเยซูได้เข้ามาในโลกนี้ เพื่อจะแทน ไปต๋ายบนไม้กางเขน พระเยซูเป๋นพระบุตรของพระเจ้าตี้เข้ามาในโลกนี้ พระเยซูทรงฮักเด็กๆ ทุกคน แล้วก็ฮักคุณป้อคุณแม่ และฮักมนุษย์ทุกคน เพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาป และก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเนาะ ในโรมบทตี้ 3 ข้อตี้ 23 บอกไว้จาอั้น ว่ามนุษย์ทุกคนเป๋นคนบาป และก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แล้วพระเยซูเข้ามาในโลกนี้ พระเยซูบ่ได้ทำบาป พระเยซูมีอำนาจ พระเยซูมีฤทธิ์และอำนาจในการที่จะ เมื่อวันหนึ่งพระเยซูอยู่ในท้องทะเลกับสาวกของพระเยซู ในขณะนั้นพระเยซูกำลังนอนหลับอยู่ พายุมา พายุก็พัดเรือ คลุ่ม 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 คลื่นใหญ่สูงขึ้นมา สาวกของพระเยซูก็บอกว่า พระเยซู พระเยซู เฮาจะต๋ายอยู่แล้วเนี่ย ผ่อลอ คลื่นทะเลก่ำลังมานี่ เรือเฮาก่ำลังจะจมลงในทะเล พระเยซูก็ยังหลับอยู่ พระเยซูตื่น ตื่น ตื่น ฮ้องพระเยซู แล้วพระเยซูก็ลุกขึ้นมา แล้วพระเยซูก็บอกว่า ทะเลจงสงบ แล้วทะเลนั้นก็สงบ แล้วพระเยซูก็ว่า สาวกทั้งหลายเอ๋ย เจ้ายังมีความเจื้อน้อย ตี้จริงแล้วเจ้า ถ้าเจ้ามีความเจื้อ เจ้าก็สามารถสั่งทะเลหื้อสงบได้ แต่มนุษย์ทุกคนบ่สามารถเยียะได้ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป๋นคนบาป แต่พระเยซูบ่มีบาป พระเยซูก็สามารถมีอำนาจในก๋านตี้จะสั่งทะเลหื้อสงบได้ แล้วพระเยซูก็สามารถจ้วยเหลือคนตี้ต๋ายไปแล้วหื้อฟื้น ป้อจายคนนี้มีจื้อว่าลาซารัส ลาซารัสเขาต๋ายละ เปิ้นเอาไปฝังไว้ในอุโมงค์ละได้ 4 วันละเจ้า ปี้ของเขาจื้อมารีกับมาธา เมื่อพระเยซูเสด็จมาตี้บ้านของเขาก็มาหา แล้วปี้ของเขาก็ พระเยซูเยียะหยังก่ำลังมาเนี่ย ลาซารัสต๋ายไปได้ 4 วันแล้ว เอาไปฝังปู๊นแล้ว บ่าเดี่ยวนี้ก็น่าจะเน่าแล้ว เหม็นแล้ว ไห้ว่าพระเยซูมาจ๊า แต่พระเยซูบอกว่า ไป ปาเฮาไปตี้อุโมงค์ฝังศพ มารีก็ว่าจะไปแล้วจะใด มันก็เหม็นแล้วก่า บ่าเดี่ยวนี้ พระเยซูว่าเจื้อเฮาก่า แล้วพระเยซูก็ไปตี้อุโมงค์ฝังศพ แล้วพระเยซูก็อยู่ตังหน้าอุโมงค์หั้น แล้วก็บอกว่า ลาซารัส ลาซารัสเอ๋ย ออกมาได้แล้ว โอ้ พระเยซูนี่เนาะ ต๋ายไปได้ 4 วันแล้ว มันก็บ่เหม็นตึ้งๆ มันก็มีก้าหนอนนั่นน่ะ แต่ลาซารัสเป๋นจะใด ลาซารัสก็เดินออกมาตึงผ้าตี้ก่ำลังปันศพนั่นเนาะ เดินออกมา หันก่อ พระเยซูมีฤทธิ์อำนาจในก๋านตี้จะจ้วยคนตี้ต๋ายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้นะเจ้า แล้วพระเยซูก็ทำก๋านอัศจรรย์แหมอย่างนึ่งก็คือ เมื่อพระเยซูก็ไปสั่งสอนต๋ามตี้ต่างๆ ก็มีประชาชนก็ติดต๋ามพระเยซูไปเพื่อจะฟังพระเยซูประกาศ แล้วคนก็มีความสุขในก๋านติดต๋ามพระเยซูไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเถิงแม่ตอน เอาละ เมื่อเถิงแม่ตอน บ่มีอะหยังจะกิ๋น บ่มีอะหยังจะเลี้ยงหมู่คนมากมายเลย พระเยซูบอกว่า เอา สาวกก็ว่า เยียะจาใดพระเยซู เฮาจะไปซื้ออาหารตี้ไหนมาเลี้ยงประชาชนตี้ติดต๋ามเฮามาเนี่ย นักขนาดเลย มีเป๋น ก้านับได้ 5,000 คนกับป้อจาย แม่ญิงบ่นับ ละอ่อนบ่นับ นับกับป้อจายได้ 5,000 คน เฮาจะเอาสตางค์ตี้ไหนไปซื้อของตำกิ๋นมาเลี้ยงเขาได้ แล้วพระเยซูก็เลยบอกว่า ในตี้นี้มีใผมีอาหาร แล้วมีละอ่อนคนนึ่ง ครับ ครับ ผมครับ เจ้ามีอะหยัง ผมมีขนมปังห้าก้อนกับป๋าสองตั๋วครับ โอ้ เอามาหื้อเฮา พระเยซูก็บอกว่า เอามาหื้อเฮา แล้วพระเยซูก็เอาขนมปังห้าก้อนกับป๋าสองตั๋ว แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็โมทนาอธิษฐาน แล้วพระเยซูก็บอกว่า เอาไปแจกจ่ายกั๋น แล้วสาวกของพระเยซูก็เอาขนมปังห้าก้อนกับป๋าสองตั๋วไปแจกจ่ายกั๋น ทุกคน 5,000 ป้อจาย 5,000 คน แม่ญิงบ่นับ ละอ่อนบ่นับ ได้กิ๋นกั๋นหมดกู้คน แล้วมันมาจากไหน เพราะว่าพระเยซูทำก๋านอัศจรรย์ แล้วแถมบ่ปอกิ๋นอิ่มหนำสำราญกั๋นหมดแล้ว เก็บได้แหม 12 กระบุง 12 ตะกร้า นี่คือก๋านอัศจรรย์ นี่คือเพราะพระเยซูบ่มีบาป พระเยซูสามารถทำก๋านอัศจรรย์ได้ เลี้ยงคน 5,000 คนนะเจ้า แต่ก็ยังมี เมื่อพระเยซูบ่ได้ทำบาป แต่ก็ยังมีคนตี้กึ๊ดร้าย ก็กึ๊ดร้ายกับพระเยซู ว่าพระเยซูเนี่ยมาทำหื้อคนอื่นเนี่ยเจื้อในพระเยซู อันนั้นคือความกึ๊ดของซาตานนะ ของผีมารซาตานก็คือต้องก๋านทำลายพระเยซู แล้วก็คือจับพระเยซูไปตรึงไว้ตี้บนไม้กางเขนนะเจ้า ตรึงบนไม้กางเขนเพื่อจะทำโทษทำร้ายพระเยซู แต่พระเยซูบ่ได้ขัดขืน พระเยซูยอมต๋ายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปของมนุษย์ทุกคน ฉะนั้น พระเยซูต้องก๋านตี้จะหื้อเฮาตังหลายได้ปะกับความรอดในองค์พระเยซูคริสต์ เด็กๆ ฮู้ก่อ เมื่อพระเยซูถูกตรึงไว้บนไม้กางเขน เมื่อสาวกก็เอาพระเยซูไปฝังไว้ในอุโมงค์เหมือนกั๋น เหมือนอุโมงค์เหมือนตี้ลาซารัสตะกี้นั่นนะ เอาไปฝังไว้ในอุโมงค์ 3 วัน 3 คืน แล้วเจ๊าวันนึ่ง มารีย์มาธาก็ไปตี้อุโมงค์นั่น เพื่อจะไปเคารพหรือว่าไปกราบนมัสการพระศพของพระเยซู แต่เมื่อไปถึงอุโมงค์นั่น ก็หันว่า เอ้า เนี่ยหยังอุโมงค์นี่ เห็นตี้ปิดปากอุโมงค์อยู่มันไปไหน เนี่ยหยังมันเปิดอยู่ โอ้ย แสดงว่ามีใผมาลักพระศพของพระเยซูไปแล้ว เอ้า จะเยียะจาใด ต้องมีขโมยมาลักพระศพของพระเยซูไปแน่ๆ เลย แต่มีทูตสวรรค์องค์นึ่งก็มาปรากฏกับหมู่แม่ญิงเหล่านั้นก็บอกว่า เจ้ามาหาคนเป๋นในหมู่คนต๋ายได้จาใด ไปเต๊อะ ต๋อนนี้พระเยซูได้ฟื้นคืนพระชนม์ พระเยซูได้ฟื้นจากความต๋าย พระเยซูได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว เด็กๆ ฮู้ก่อ วันตี้พระเยซูฟื้นคืนพระชนม์นั้นน่ะ เปิ้นฮ้องเป๋นวันอีสเตอร์ แล้วก็ในวันอาทิตย์ตี้ 20 นี่แหละ วันอีสเตอร์ก็คือตังคริสตจักรของเฮาก็จะไปตี้ป่าสุสานตี 4 ตี 4 เฮาจะไปตี้ป่าสุสานตี้อุโมงค์ฝังศพ แล้วเฮาจะไปนมัสการพระเจ้าตี้หั้น ใผจะไปตวยพ่อง ไปก่อ ตี 4 นะ เฮาไปตี้ป่าสุสาน ถ้าใผจะไปก็มาปะกั๋นตี้นี่เนาะ ไปตวยกั๋นนะเจ้า แล้วตี 4 เฮาก็จะไปตี้อุโมงค์ หันก่อ แม่ญิงเหล่านี้ก็ไปตี 4 ก็ไปตี้อุโมงค์ แต่กลับปะกับทูตสวรรค์บอกว่า พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความต๋ายแล้ว บ่ต้องมาหาคนเป๋นในหมู่คนต๋ายแหมแล้ว ไปเต๊อะ แล้วพระเยซูก็ไปปรากฏกับสาวกของพระเยซู แล้วสาวกก็ตกใจ๋ ฮะ อันนี้เป๋นพระเยซูแต๊กา ไหน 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 เฮาขอผ่อมือของพระเยซูเหรอ โอ้ หลายๆ สาวกหลายคนก็มีข้อสงสัยว่าเป๋นพระเยซูแต๊ก่อ กาว่าเป๋นผีมาหลอกนะเจ้า พระเยซูก็บอกว่า ถ้าบ่เจื้อก็ผ่อเฮานี่ เพราะถ้าเป๋นผีมันจะบ่มีเนื้อ และสาวกก็เอามือไปจับ ไปลูบ ไปคลำ จับตี้มือพระเยซูก็มีฮอยตะปู ตี้เปิ้นเอาตอกพระเยซูติดไม้กางเขนเนาะ แล้วก็แถมบ่ปอ ไปผ่อตี้ข้างพระเยซูตี้เขาเอาแหกเอาหอกแตงพระเยซู พระสาวกก็ โอ้ ดีใจ๋ โอ้ เป๋นพระเยซูแต๊ๆ เลย พระเยซูได้ฟื้น มาจากความต๋ายแต๊ๆ เลย โอ้ แล้วพระเยซูก็ได้สั่งหื้อสาวกว่า จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ หื้อเป๋นสาวกของเฮา หื้อฮับบัพติศมาในพระนามพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณ แล้วเฮาจะอยู่กับหมู่ต้านไปจ๋นกว่าจะสิ้นยุค แล้วพระเยซูก็ฮักเด็กๆ พระเยซูก็อยากจะหื้อเด็กๆ ทุกคนตี้จะเป๋นเปื้อนของพระเยซู ติดต๋ามพระเยซู พระเยซูต้องก๋านหื้อเด็กๆ ติดต๋ามพระเยซู เป๋นเปื้อนพระเยซู วันนี้มีใผอยากจะเป๋นเปื้อนพระเยซูพ่อง ยกมือขึ้น โอ้ มีแต่เอี้ยกา มีใผอยากจะเป๋นเปื้อนของพระเยซูพ่อง เพราะวันนี้ถ้าใผอยากจะเป๋นเปื้อนของพระเยซูก็จะได้ของขวัญคนละกล่อง คนละกล่อง ถ้าใผบ่อยากเป๋นเปื้อนพระเยซูก็บ่ได้ของขวัญแล้วเด้อ ฮะ โอ้ แสดงว่าอยากเป๋นเปื้อนพระเยซูหมดเนาะ พระเยซูบอกว่า ถ้าอยากเป๋นเปื้อนพระเยซูนะ ต้องหมั่นอ่านพระคัมภีร์นะ ในพระคัมภีร์ แล้วก็พระเยซูบอกว่าหื้ออธิษฐาน หื้ออ่านพระคัมภีร์ หื้ออธิษฐาน แล้วก็